ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า นะครับ อยากจะ ค้าขายมีกำไรนะครับ ก็ลองมาพิจารณาบทนี้นะครับ เหตุให้ค้าขายได้กำไรหรือขาดทุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายขาดทุน อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายได้กำไรยิ่งกว่าที่ประสงค์ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปรารถนาว่าขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ เขากลับไม่ถวายปัจจัยที่เขาปรารถนา ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาตามการค้าขายอย่างใดอย่างใด เขาย่อมขาดทุน สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปรารถนาว่าขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ แต่เขาถวายปัจจัยที่ปรารถนาไว้ไม่เป็นไปตามที่ประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด ย่อมไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปรารถนาว่าขอท่านจงบอกปัจจัยที่ต้องประสงค์ เขาถวายปัจจัยที่ปรารถนาไว้ตามที่ประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด เขาย่อมได้กำไรตามที่ประสงค์ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปรารถนาว่าขอท่านจงบอกปัจจัยที่ต้องประสงค์ เขาถวายปัจจัยที่ปรารถนาไว้ยิ่งกว่าที่ประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด เขาย่อมได้กำไรยิ่งกว่าที่ประสงค์ สารีบุตร นี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายขาดทุน นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายได้กำไรยิ่งกว่าที่ประสงค์ นี่คือเหตุปัจจัยของการค้าขายได้กำไร ตามที่ประสงค์นะครับ ก็คือการไปปวารณา ก็คือไปบอกว่าท่านขาดเหลืออะไรไหม ให้สนับสนุนอะไรไหมนะครับ ก็ต้องมั่นใจนะครับว่าตัวเองพร้อมที่จะสนับสนุนหรือไม่นะครับ ก็ไปปวารณาขอไว้ ถ้าท่านบอกว่าสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะครับ เราก็ไปหาสิ่งนี้มา ถวายนะ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยของการ ค้าขายมีกำไรนะตามที่ประสงค์นะ แล้วก็มีกำไรมากกว่าที่ประสงค์นะ ถ้าท่านขอเท่านี้แต่เราให้เกินนะครับ มันก็มากมายกว่าที่กำไรที่ท่านต้องประสงค์ใช่ไหม ท่านขอเท่านี้แต่เราให้ไม่ครบ นะ คุณก็จะได้เป็นคนค้าขายที่ไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์นั่นแหละ เป็นเหตุปัจจัยไหม มีเหตุปัจจัยนะครับ การถวายทาน การไปปวารณา ก็คือการไปขอว่า ท่านผู้มีศีลท่านภิกษุสมณะขาดเหลืออะไรเราก็จะได้ไปถวายตามที่ ท่านขอนะครับได้ไม่ได้อย่างไรก็ พิจารณาเอานะครับบทนี้เนาะการสร้างเหตุปัจจัยนะครับ